พามาเบิ่งกาฝากทับทิม ต้นทับทิมเนาะ กาฝากทับทิมเคยเห็นบ่ กำลังขึ้น ผมจอบมาหลายมื้อแล้ว จอบมาเป็นเดือนแล้ววะ แนมเบิ่งบ่เห็น กำลังเห็นมื้อนี้ กาฝากทับทิม กาฝากทับทิมบ่ทันใหญ่ เคยเห็นบ่ ผู้ใดเคยเห็น คอมเมนต์มาแหน่ ผมเคยเห็นนี่แหละต้นสาม ต้นแรกผมเห็นอยู่ในวังแต่ก่อน ผมเป็นทหารรักษาพระองค์นะ วันนี้ต้นสองก็เห็นอยู่ในบ้านนั่นแหละ บ้านสมสะอาด ได้มาแล้ว มีต้นสองไหม มีต้นสาม ต้นสองเห็นอยู่ในบ้าน ต้นสาม จอบมาเป็นเดือนแล้ว บ่เห็น หน่วยเพิ่น กำลังขึ้น กำลังขึ้น เดี๋ยวจักหน่อยใหญ่ตัด ตัดเลย กาฝากทับทิม